คือทางด้านคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยนะครับว่าที่ตอนนี้เป็นว่าที่อยู่นะเพราะว่ายังไม่ได้มีการแต่งตั้งใช่ไหมครับว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้นะครับว่าพอมีพระบรมราชโองการแล้วให้เตรียมการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีตนเป็นประธานเนี่ยวันแรกในวันที่12กรกฎาคมนะครับซึ่ง การประชุมรัฐสภาเพื่อที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ได้มีการปรึกษากับทางด้านของประธานวุฒิสภาก็คือคุณพรเพชรเนี่ยนะครับก็ได้สรุปกันในเบื้องต้นว่าน่าจะประชุมรัฐสภาก็คือรวมทั้งสภาล่างสภาสูงก็คือสสและสวเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่13กรกฎาคมก็คือวันพฤหัสหน้านะครับโดยจะเริ่มต้นกันเนี่ยใน เวลา 9:30 น.นะครับตอนเช้าเนี่ยนะครับซึ่งสื่อก็ถามต่อเลยครับพอหลังจากรู้วันที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคำถามที่ทุกคนตั้งคำถามมากๆก็คือในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเสนอชื่อไปในครั้งแรกแล้วเนี่ยสำหรับกรณีของชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่ผ่านในครั้งแรกจะให้เสนอชื่ออีกกี่ครั้งคุณวันนอร์ก็บอกว่า ถามจำนวนครั้งเนี่ยไม่ได้อาจจะผ่านครั้งเดียวก็ได้คือถ้าเกิน376แต่ถ้าไม่ครบ376ก็ต้องพิจารณาว่าในการประชุมในรอบต่อไปเนี่ยต้องดูคะแนนที่ได้เท่าไหร่ถึงจะครบ376ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็อาจจะมีการขอมีการเจรจามีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยก็คือว่า รัฐสภาเนี่ยต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คุณพิธาคนเดียวถ้าพิธาได้ก็ได้ไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาจนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีเพราะว่ารัฐสภามีหน้าที่ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพื่อบริหารประเทศเพราะฉะนั้นประเทศจะขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มองได้หลายมุมคือ โนว่ามันก็จากที่เราพยายามที่จะฟังสัมภาษณ์มาทั้งของคุณวันนอร์ทั้งของคุณปฏิพัฒน์ทั้งของคุณพิเชษฐ์นะครับที่เป็นรองประธานคนที่1และรองประธานคนที่2เนี่ยนะครับ ก็มีการพูดที่ คือมันก็ยังมีคือแน่นอนแหละเสนอชื่อคุณพิธาเป็นชื่อแรกคงเป็นชื่อแรกที่ถูกโหวตอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะรวบรวมเสียงได้เพราะสสเนี่ยถ้าเราดูจากคะแนนที่โหวตรองประธานคนที่1ในวันที่เราเลือกประธานสภากับรองประธานสภากันเนี่ยนะครับคะแนนอยู่ที่ประมาณ311 312 312ใช่ไหมครับซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอ376อยู่ดีแหละนะครับสุดท้ายเราต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าคะแนนเสียงที่ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของสวเนี่ยจะพอไหมอีก64เสียงเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องรอติดตามกันดูครับว่าถ้าหากว่าไม่พอจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีช่องทางอื่นๆเพราะว่าชื่อของการที่จะถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ ในบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคที่มีสสอย่างน้อย25คนนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีอีกหลายชื่อมากเลยครับพรรคเพื่อไทยอีก3คนยังคงมีชื่อนั้นอยู่นะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติพรรค พลังประชารัฐก็ยังมีชื่อเหล่านั้นอยู่รวมถึงพรรคภูมิใจไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังคงมีอีกหลายชื่อแล้วก็ จากที่คุณพิเชษฐ์ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญเมื่อณวันนั้นเลยที่เลือกประธานสภากับรองประธานกันเรียบร้อยเนี่ยก็ยังคง พูดถึงว่ามันก็ยังมีโอกาสถ้าหากว่า โหวตครั้งแรกไม่ได้ครั้งที่2ไม่ได้ครั้งที่3ไม่ได้ ก็คงมีโอกาสที่จะต้องหาทางออกอื่นไหมอันนี้ก็ยังคงน่าสนใจแล้วแคนดิเดตก็อาจจะกลายเป็นของพรรคเพื่อไทยแทนหรือเปล่าเป็น1ใน3คนนั้นหรือเปล่าที่มีทางนั้นคุณเศรษฐามีคุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมครับแล้วก็มีทางด้านของคุณ ชัยเกษมนิติสิริใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีอีก3ชื่อ ก็ต้องรอติดตามดูเพราะฉะนั้นเก้าอี้นายกอ่ะด้วยความที่ บ้านเรามันแปลกนะ แม้ว่าจะรวบรวมเสียงสสได้แล้วเนี่ยแต่ว่าโอกาสที่จะได้เป็นนายกเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงกับ 100% เกิน50หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่กล้าพูดเลยว่าเกิน 50% นะครับสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับฉะนั้นก็ ต้องรอติดตามกันต่อครับในวันที่13กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้วันพฤหัสหน้าครับแต่ว่าประชุม รอบหน้าเนี่ยน่าจะเป็นวันที่12ที่ ประธานกับรองประธานชุดใหม่จะขึ้นนำการประชุมนะครับแล้วก็ค่อยเลือกนายกกัน วันถัดมานะครับอันนี้เดี๋ยวเราคงเกาะติดกันแน่นอนนนเชื่อว่าวันที่คนดูประธานสภาเยอะแล้ววันที่ดูเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะยิ่ง เยอะเข้าไปอีก